สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Hamin cuteee นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็เกือบ 3 เดือนได้นะครับผมที่ผมไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Bleach เทพมรณะนะครับ มีหลายปัจจัยที่ทำให้ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ต้องขออภัยไว้จริงๆ อย่างเช่น ผมรู้สึกว่า คนเล่นเริ่มน้อยลงใช่ไหมครับ แล้วก็ราคาเกมที่ปรับแพงขึ้นเนี่ย ตอนแรกทำให้ผมเกือบจะเลิกเล่นมันเหมือนกันนะครับ ก็แบบว่า เรียกว่ามีปัญหาเรื่องการเติมเงินเลยแหละ เพราะว่าเนี่ยครับผมจะให้ดูไอการเติมเงินของบัตรเดือนนะครับ ผมเติมไปแค่ฝั่งขวาเอง เพราะว่า ราคาของฝั่งขวาปัจจุบันเนี่ยพอๆกับการเติมทั้ง2ฝั่ง ใน ก่อนหน้านี้ครับผมก่อนหน้านี้ที่ก่อนมันจะปรับราคาเกมขึ้นนะครับ เท่ากับว่าไอ้แพ็คพวกแบบแพ็คอย่างเงี้ยฮะ คือผมไม่แตะเลยจากแต่ก่อนที่จะแบบ จะมีซื้อยิบย่อยตลอดวันละหน่อยวันละหน่อยอะไรเงี้ยฮะ ก็ถ้าดูในเขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมเติมเงินเนี่ยครับ ของผมศูนย์เลย คือผมไม่เติมอีกเลยอะครับไอเกมเนี้ยเนี่ยมี 3,456 นี่ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นของเดือนหนึ่งก็คือ ไอ้ 3,000 กว่าที่ได้มาเนี่ยก็ เป็นไอ้สะสมแต้มของไอ้พวกนั้นล้วนๆเลย เขาเรียกว่าอะไรสะสมเติมเงินของไอ้บัตรเดือนบัตรอะไรนั่นนะครับ ซึ่งก็นานแล้วใช่ ปัจจุบันหลายๆอย่างเปลี่ยนไปครับหยกเก็บยากขึ้นเนื่องจากว่าผมเติมแค่ไอ้นี่อันเดียวใช่ไหมไอ้แพ็ค เรียกว่าอะไรบัตรเดือนนะครับผมไปศึกเนี่ยคุ้มมากนะครับสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยคุ้มจัดๆแต่ว่าต้องพูดตามตรงว่าผมยังไม่มีงบที่จะเติมมันแต่ก็อนาคตก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับผมอาจจะเติมก็ได้ แล้วพอผมก็รู้สึกว่ามันคุ้มจริงๆ โอเคมาหลายๆอย่างเปลี่ยนไปทำให้การเขาเรียกว่าการอัพทีมของผมเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะครับผมก็ เรียกว่า จากแต่ก่อนที่ซื้ออันเนี้ยฮะเขาเรียกว่าพลังงานเนี่ย ผมซื้อทีนี่10น่าจะ10ครั้งนะอย่างต่ำอ่ะ10ครั้งบ้าง16ครั้งบ้างแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมซื้อแค่ เสียแค่128หยกต่อวันอ่ะคือแบบ คือเก็บเสียน้อยมากอ่ะผมแบบ เสียเยอะไม่ได้เลยนะครับผม อีกอย่างที่คลิปวิดีโอวันนี้จะมาลงนะครับเพื่อจริงๆผมอยากให้เป็นคลิปพูดคุยแต่ว่า ผมรู้สึกว่าถ้าลงคลิปแล้วก็อยากให้ ทุกๆคนได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ด้วยเพราะงั้นก็จะลงคลิปเกี่ยวกับหอชั้นที่ 520 ด้วยแล้วกันนะครับ หอชั้นที่ 520 เนี่ยเราจะต้องเจอกับมาราเมะอิคาคุนะครับก็คือ ไอ้เจ้าตัวนี้ 6 ตัวนะครับผม ถามว่ามันยากขนาดนั้นเลยเหรอผมว่ามันไม่ยากขนาดนั้นมั้งผมไม่แน่ใจถ้าเป็นก่อนหน้านี้ที่แบบตัวละครมันยังไม่เยอะขนาดเนี้ยมันก็คงจะยากแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยตัวละครเรามีแต่ตัวละครเก่งๆทั้งนั้นมันก็คงไม่ยากหรอกใช่ไหมแต่ว่าผมมันไม่ได้ไต่หอมานานแล้วคือขี้เกียจอะผมขี้เกียจผมตอนแรกผมอยู่หอ 490 เองนะครับผมเพิ่งมานั่งไต่เมื่อวานเนี่ย เนี่ยดูในเซิร์ฟผมเนี่ยผมเพิ่งมานั่งไต่เมื่อวานถึง 523 นะครับ ก็คือพูดตรงๆว่าไม่ค่อยได้ไต่หอ แต่ว่าไต่หอมันดีอย่างนะครับ คือ มันได้หยกเยอะ ถ้าเกิดว่าคุณอัพทีมมาแล้ว เขาเรียกว่าอะไร คุณเติมเงินแต่ว่า คุณทำทีมออกมาได้ไม่ดีอะคุณก็จะไม่ได้กำไรจากเกมนี้แบบเต็มๆอะคือการทำทีมเติมและทำทีมมาให้ดีเพื่อไต่หอได้ดีเนี่ย มันก็จะเป็นการเพิ่มหยกให้ตัวเราใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเสียตังค์เติมหยกอะไรมากมายนะครับ หยกมันก็จะเพียงพอสำหรับการใช้ในครั้งต่อๆไป โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าปัจจุบันทีมผมไปถึงไหนแล้วนะครับ หลังจาก 2 เดือนจากคลิปที่แล้ว 2-3 เดือนที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลย ปัจจุบันชินจิผม 5 ดาวนะครับผมก็มีปุกอาวุธอันนึง เนเรียล 5 ดาว เบียคุยะ ป้า อันนี้ไม่อัพนะครับผมชิวๆ อิจิโกะตัวนี้เก่งมาก ลูกรักผมเลย แล้วก็อุนคิโอร่าทั้ง 2 ตัว นี่ก็ลูกรักผมเช่นกัน มาดูกันดีกว่าว่า ผมใช้ line up ไหนบ้างนะครับในการตี โอเค นี่นะครับก็จะมีปู่ยามะเข้ามาแทน ซึ่งหลายๆคนที่อัพปู่ยามะเอาไว้นะครับ มันใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทั้ง PVP ทั้งไต่หอเลย แต่ว่าส่วนตัวผม ไม่ชอบปู่ยามะตอนแรกๆ ผมไม่ปั้นเลย ไม่มีปลุกอาวุธ ไม่มีอะไรเลยฮะ เป็นแค่ปู่ยามะ 4 ดาวที่ไม่ได้ขึ้นกรอบแดงด้วย เพราะผมไม่ชอบมันนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นความผิดพลาดของผมเองแล้วกัน สำหรับใครที่ คิดอยู่ลังเลว่าปู่ยามะเนี่ยจะไปต่อกับมันดีไหมไปต่อได้นะครับผมเก่งนะครับผม แล้วก็การใส่ปู่ยามะเข้ามาในทีมเนี่ยเป็นการเพิ่ม damage ให้อิจิโกะฮอลโลด้วยเนาะ ถ้าทุกคนสังเกตนี่คือความอึดของไอตัวอิคาคุตัวนี้จะค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าอยู่หอ 500 กว่า หอ 500 กว่าเนี่ยเด่นเรื่องความอึดกับ damage แรงเลย คือตีเราแป๊บเดียวเราตาย หลายๆคนเขาจะชอบใช้อุโนะฮานะกันนะครับ มาฮิวสู้อะไรเงี้ย แต่อุโนะฮานะผมมันไม่เก่งนะครับผม ผมก็เลยเลือกที่จะเอารถฟูรี่มาลดสู้มากกว่า และใช้ความสามารถของโซอิโนอุเอะกับโซอุคิทาเกะแทนนะครับ ก็คือหลักการเดียวกับการตีบอสเนาะ ทุกคนจะสังเกตว่าผมพยายามจะหาทางลดฟูรี่ให้ได้มากที่สุดนะฮะ เพราะงั้นชินจิกับปู่เนี่ยขาดไม่ได้สำหรับการชนะในครั้งนี้ โอเค น่าจะใกล้จบแล้ว เนี่ยครับ อันนี้คือผมกดครั้งเดียวผ่านเลยนะ แต่ว่าแต่ก่อนอะก่อนหน้านี้เหมือนแบบผมเคยได้ยินคนเขาพูดกันไงว่าแบบหออิคาคุมันยากมากอะไรเงี้ย นั่นน่าจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกอุนเขายังไม่มีอุนคิโอล่าอะไรกันอะทุกคนยังใช้แบบแพดแบบมัตสึโมโต้งินแตงโมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็แบบยาก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นทีมประมาณนี้สำหรับ ทีมที่ใช้ผ่านด่านหอชั้นที่ 520 นะครับ มาดูที่โซต่อสู้กันบ้าง โซต่อสู้นะครับ อันนี้ผมใส่ซันเงสึให้กับชินจินะครับผม ของอุโนะฮนะเหมือนเดิมเลย ผมใช้เป็นโซดอกไม้ไฟ ของเนลก็ ใช้ได้หมดนะครับ ทั้งอิชิดะแล้วก็ ของโอมาเอดะนะครับผมก็คือไอโซที่ว่าฝั่งนั้นเลือดต่ำกว่า 45% damage จะแรงขึ้น 20% ก็ว่าไป นี่ของเบียคุยะใส่เป็นอิโนอุเอะนะครับ แล้วก็อิจิโกะขาวผมใส่เป็นอุคิทาเกะนะครับ แล้วก็โซมองกระจ่าง ส่วนใหญ่พวกที่เป็นสายมังกรฟ้าครับ ผมคิดว่าใส่มองกระจ่างอะ work เพราะว่า มันรีด damage แรกดีที่สุดอะผมรู้สึกยิ่งตัวไหนอะแรงในการโจมตีครั้งแรกเนี่ยควรใส่มองกระจ่าง อย่างอิจิโกะนี้ใช่ไหมครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเลือดมากกว่า 60% เนี่ย มันจะเพิ่ม damage ขึ้นอีก ผมก็เลยคิดว่ามองกระจ่างเนี่ย มันใช่เลย มันตอบโจทย์มากๆอุนคิโอล่านะครับผมเลือกใส่เป็นไอเซนนะสำหรับใครที่ไม่มีไอเซนนะครับ ผมแนะนำให้เป็น โความูระก็ได้ หรือว่าจะเป็นจินตะก็ได้นะครับผม ไม่ใช่หมายถึงว่าเอาโความูระมาแทนอุนคิโอร่านะ ผมหมายถึงโซโความูระนะครับ ก็จะอาจจะเป็นโซโความูระก็ได้ หรือจะเป็นโซของจินตะก็ได้นะครับผม ดีเหมือนกันเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่ใช้ผ่านหอชั้นที่ 520 นะครับผม และผมก็คิดว่าผมจะกลับมาทำคลิปวิดีโอเรื่อยๆนะครับ อาจจะแบบอย่างตัวละครเฟส 3 นะครับ ผมก็คงไม่ได้มานั่ง พูดว่าควรจะปั้นตัวนี้ตัวนี้กี่ดาวนะครับ แต่ผมก็อาจจะมาบอกว่าตัวเนี้ย ถ้าเป็นผมอ่ะ ผมกะวางแผนไว้ยังไง ผมจะปั้นตัวนี้ไหม จะปั้นตัวนี้ไหม เพราะอะไร ผมชอบตัวไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้ ผมก็จะมาบอกนะครับสำหรับ ใครที่ อยากรู้ว่า ผมจะมีแนวทางในการทำทีมแบบไหน ผมก็จะเอามาพูดนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ผ่านมาดูคลิปวิดีโอนี้ แต่ว่าเลิกเล่นเกม Bleach เทพมรณะไปแล้วเนี่ย ยังไงผมก็ต้องฝากสนับสนุนช่องนะครับ ก็คือการกดไลค์ ช่อง YouTube ผม แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม